สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ และคลิปนี้นะคะเป็นคลิปแรนดอมนะคะ ในหัวข้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะช่วยเหลือคุณเรื่องใด ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ใครที่เข้ามาเจอใบเตยครั้งแรกในคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ใบเตยด้วยนะคะ ใครสนใจจองคิวดูดวงนะคะ ก็สอบถามแอดมินได้เลยค่ะ ค่าครูไม่จำกัดตามกำลังทรัพย์นะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านกำลังจะช่วยเหลือเราเรื่องใด เรื่องที่คุณเครียดอยู่กังวลใจอยู่นะคะ อะไรก็ตามที่มันเป็นฝันร้ายของคุณน่ะ ท่านจะขจัดปัดเป่าเรื่องนี้ออกไปจากชีวิตคุณนะ เรื่องที่ไม่ดี อุปสรรคในชีวิต ปัญหา ความสัมพันธ์ที่วุ่นวายรุงรัง หรือนะคะ อุปสรรคต่างๆ ท่านกำลังจะคลี่คลาย กำลังจะขจัดปัดเป่าเรื่องนี้ให้สิ้นสุดลงนะคะ ถ้าเราเจ็บปวดเสียใจ เราผิดหวังนะคะ เราโดนละเลยในเรื่องของความรู้สึก โดนปิดกั้น โดนบล็อกนะคะ โดนทำให้เจ็บปวดเสียใจ หรือการโดนหักหลัง โดนเอาเปรียบเนี่ย เราจะได้รู้จะได้เห็นความจริงนะ จะมีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นนะคะ ตัวเราเองเนี่ยจะมีความสดใสมากขึ้นในเรื่องของการใช้ชีวิต เริ่มต้นใหม่ได้สดใสและไฉไลมากกว่าเดิมนะคะ อะไรที่เป็นอุปสรรคก็ลดน้อยลงค่ะ ชีวิตเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นมากนะคะ อะไรก็ตามที่เป็นความผิดหวัง เป็นหมอกที่มันปกคลุมไว้ไม่ให้เราเห็นความสว่างนะคะ ท่านจะขจัดสิ่งเหล่านั้นออกไปนะคะ ดึงคนไม่ดีออกจากชีวิตเรา วิบากกรรมต่างๆกำลังจะสิ้นสุดลงนะคะ ตัวเราเองนะคะ ถ้ามีปัญหาเรื่องการเงินนะ เม็ดเงินเนี่ยไหลเข้ามาเยอะก็จริง แต่ว่า มันเป็นเรื่องของการที่เราจะต้อง จัดการควบคุมการเงินนะคะ หรือเราเครียดเรื่องการเงินตอนนี้ อิสรภาพทางการการเงินนะคะ ก็กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะ ขอให้คุณมั่นใจไว้นะคะ ว่าสิ่งดีๆได้เกิดขึ้นกับคุณแล้ว แล้วความรักดีๆ Soulmate Twin Flame คู่ที่เป็นคู่บุญคู่บารมีกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณ จะเป็นความรักครั้งใหม่ที่สดใสขึ้นในใน ในครั้งนี้เออมันสดใสขึ้นมากกว่าเดิมนะแล้วก็แล้วก็ในเรื่องของการงานเนี่ยนะ มันจะเป็นข่าวดีที่เรารู้สึกว่าเราเคลียร์ได้เราสะสางได้เราแก้ไขได้แล้วผลงานเป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชนน่ะได้รับเครดิตได้รับการยอมรับในเรื่องของผลงานนะคะ ใครที่แข่งขันไปประมูลไปประกวดราคาก็มีโอกาสจะชนะนะคะ เราเองอ่ะจะสามารถเหมือนกับพิชิต สิ่งที่มันเป็นปัญหาอุปสรรคได้ เพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังช่วยเหลือเราในเรื่องเหล่านี้นะคะเนี่ยเห็นไหมไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมานะคะ พิมพ์เจ็ดเจ็ดเจ็ดรับพลังงานดีๆนะคะ คลี่คลายปัญหา คลี่คลายอุปสรรค จบเรื่องไม่ดีและเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่สดใสไฉไลมากกว่าเดิม ขอให้คุณโชคดีและมีความสุขนะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา